I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อาร์เซนอลนะครับเดินเรื่องเร่งปาดหน้าแมนยูและลิเวอร์พูลเพื่อคว้าตัวยูริเตเลมัสรวบทัพ อาร์เซนอลนะครับตกเป็นข่าวได้ยื่นข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวยูริเตเลมองส์กองกลางทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลหน้า กองกลางในวัย 25 ปีนะครับได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วและกลายเป็นข่าวกับหลายสโมสรโดยเฉพาะอาร์เซนอลคือหนึ่งในทีมที่ตกเป็นข่าวกับเขามาตั้งแต่ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยเตเลมองส์นะครับต้องการหาความท้าทายใหม่ๆหลังจากย้ายมาเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาและเป็นส่วนสำคัญในการพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์เอฟเอคัพในปี 2021 อย่างไรก็ตามนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีชื่อของลิเวอร์พูลรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมอีกด้วย ซึ่งค่าตัวก็ถูกลงนะครับเนื่องจากใกล้ที่จะหมดสัญญา รู้แล้วทีมไหนเผยชื่อยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์อังกฤษหวังคว้าตัวซาลาห์ พ้นรังลิเวอร์พูล รู้แล้วนะครับว่าเป็นทีมไหนในยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่แอบหวังว่าจะคว้าตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ เดอะมิเรอร์นะครับสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษก็ตีข่าวเป็นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลล่าสุดที่กำลังพิจารณาคว้าตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาสู่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในปีหน้าหากสุดท้ายแล้วนะครับนักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงสำหรับซาลาห์นะครับในวัย 29 ปีที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวร่วมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ด้วยจำนวน 23 ประตูกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้าท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจ้าตัวก็พร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกหากสุดท้ายแล้วไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลได้ซึ่งรายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าในทีมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนใจซาลาห์ก็คือคู่แข่งตัวฉกาจของหงส์แดงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับขณะที่ตัวแทนของซาลาห์ก็ได้แจ้งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รู้ถึงความต้องการของนักเตะที่อยากจะอยู่ค้าแข้งในอังกฤษต่อไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รายงานยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งเป้าที่คว้าซาลาห์มาร่วมทีมแบบฟรีๆและยินดีจ่ายค่าเหนื่อยถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามที่ตัวซาลาห์เรียกร้องจากลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้อีกด้วยและไม่ได้สนใจเรื่องอายุของซาลาห์ที่ใกล้จะครบ 30 ปีแต่อย่างใดเนื่องจากมองว่าเรื่องฝีเท้าของซาลาห์นั้นยังเก่งกาจอยู่นะครับ ถ้าหากซาลาห์ย้ายไปจริงๆนี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าก็ทนรับไม่ไหวจริงๆนะฮะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเพราะไปอยู่กับทีมที่เป็นคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยตรงนะครับอันนี้เป็นจากสื่อของเดอะมิเรอร์ ซาลาห์เปิดใจครั้งแรกหลังทีมแพ้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โมเมซาลาห์นะครับกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวเปิดใจครั้งแรกถึงความผิดหวังจากการแพ้ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ แพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับ เวนิซิอุสจูเนียร์ทำประตูเดียวของเกมให้กับราชันชุดขาวเอาชนะไปใน 1-0 คว้าแชมป์ไปครอบครองเป็นสมัยที่ 14 ของราชันชุดขาวและเป็นการย้ำแค้นอีกครั้งหลังจากที่เคยชนะมาแล้วเมื่อปี 2018 ทางด้านซาลาห์เองก็ได้เปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ทีมแพ้ในเกมดังกล่าวว่าหวังที่จะนำแชมป์กลับมาให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนแต่สุดท้ายก็ต้องพบกับความผิดหวัง ผมไม่สามารถเอ่ยออกมาเป็นคำพูดได้ว่าเราต้องการนำถ้วยรางวัลกลับมาที่ลิเวอร์พูลมากแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ทำไม่สำเร็จซาลาห์โพสต์ ผมไม่อาจขอบคุณแฟนบอลได้มากพอมันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานมาก แต่ส่วนหนึ่งของผมอยากให้เกมถัดไปเริ่มต้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้แล้ว สำหรับอนาคตของซาลาห์ยังอยู่ในความไม่แน่นอนหลังจากที่รายงานมาว่าหากสโมสรไม่ยอมจ่ายค่าเหนื่อยตามที่ซาลาห์ต้องการและดาวยิงทีมชาติอียิปต์ก็พร้อมที่จะไปอยู่กับทีมคู่แข่งนะครับ ไร้โอกาสยูเรเนียนวิลล่าเซ็งสื่อผู้ดีปูดซัวเรสไม่สนย้ายมาร่วมทีมด้วย BBC Sport นะครับระบุว่าลุยส์ซัวเรสที่กำลังจะหมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดจะไม่ย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าที่มีสตีเวนเจอราร์ดเพื่อนเก่าสมัยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลกุมทัพอยู่เช่นเดียวกับชาบี้อลอนโซที่อำลาการคุมทีมชุดเบของเรอัลโซซิดัด ฟิลแม็กนาลตี้นะครับนักข่าวของ BBC Sport สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษรายงานมาว่าข่าวที่ไม่ค่อยเป็นใจให้กับสาวกสิงห์ผงาดเมื่อระบุว่าหลุยส์ ซัวเรสกองหน้าชาวอุรุกวัยจะไม่ย้ายมาร่วมงานกับสตีเวนเจอราร์ดเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่เคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลซึ่งเวลานี้เป็นกุนซือของแอสตันวิลล่าหลังจากที่เจ้าตัวหมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ อดีตแข้งหงส์แดงย้ายมาร่วมทัพตาหมีในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 หลังจากที่เป็นส่วนเกินของบาร์เซโลนาและสามารถช่วยทีมคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนได้ทันทีตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ย้ายเข้ามาอย่างไรก็ตามฤดูกาล 2021-2022 ที่ผ่านพ้นไปเจ้าตัวมีบทบาทน้อยลงและทำได้แค่ 13 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 44 นัดนั่นจึงทำให้ดาวเตะในวัย 35 ปีไม่ได้รับการต่อชีวิตใหม่เป็นลูกทีมของดิโก้ซิโมเน่เทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินาอีกต่อไปส่งผลให้ทีมดังแห่งถิ่นวิลล่าพาร์คซึ่งจับตาสถานการณ์ของหัวหอกมากประสบการณ์อย่างใกล้ชิดตั้งแต่เดือนมกราคมหวังได้ตัวมาร่วมทัพโดยเฉพาะเจอราร์ดซึ่งรู้พิษสงของอดีตเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามนักข่าวสายลูกหนังของ BBC ก็ออกมาดับความหวังของนายใหญ่ชาวเมืองผู้ดีเมื่อมีรายงานมาว่าโซเลสจะไม่ย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดเช่นเดียวกับชาบี้อลอนโซที่ตัดสินใจก้าวลงจากการคุมทีมเรอัลโซซิดัดชุดเบก็จะไม่มาจอยกับเจอราร์ดแม้จะสนิทสนมกันสมัยที่อยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ก็ตาม ตอนนี้สิงห์พยองครับเตรียมพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลหน้าโดยการคว้านักเตะมาร่วมทีมแล้ว 3 รายได้แก่ดิโก้คาร์ลอสประกันหลังชาวบราซิเลียนซึ่งซื้อมาจากเซบียาและบูบาก้ากามารามิดฟิลด์เลือดหอมจากโอลิมปิกมาร์เซย์พร้อมกับเซ็นสัญญาฟิลิเป้กุนโยแบบถาวรที่ยืมมาจากบาร์เซโลนา สู่เส้นทางบทใหม่เดอะครับประเดิมนั่งแท่นกุนซือทีมลีกรองของฮอลแลนด์ อดีตศูนย์หน้าของหงส์แดงนะครับได้เริ่มต้นเส้นทางโค้ชนะครับกับทีมในลีก 2 ของประเทศบังเกิด เดอะเขาอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลประเดิมเข้ารับงานคุมทีมเป็นครั้งแรกกับ ADO เดนฮาร์กทีมในเอสเตอร์ดีวีซีลีกรองของประเทศฮอลแลนด์นะครับ โดยอดีตหัวหอกชาวฮอลแลนด์เคยค้าแข่งกับหงส์แดงในระหว่างปี 2006 ถึง 2012 ทำไปถึง 71 ประตูกับ 41 แอสซิสต์ก่อนที่เขาจะย้ายออกไปอยู่กับเฟเนเบเช่ เฟเยนูร์ด ควิกบอยส์และประกาศ retire ในปี 2008 ล่าสุดเดอะคาวได้เริ่มเส้นทางบทบาทใหม่ในวงการลูกหนังแล้ว หลังเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมกับ ADO เดนฮาร์กทีมในลีกรองของประเทศบ้านเกิดฮอลแลนด์โดยเซ็นสัญญาระยะสั้น 1 ปีนะครับ ADO เดนฮาร์กเป็นสโมสรที่มหัศจรรย์และผมดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้และได้เริ่มความท้าทายใหม่ในฐานะเฮดโค้ชอดีตดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวผ่านของสื่อสโมสร ผมรู้สึกขอบคุณกับการต้อนรับที่อบอุ่นและความมั่นใจที่สโมสรมีให้กับผมเป้าหมายก็คือความทะเยอทะยานของสโมสรมันดึงดูดใจผมเป็นอย่างมากเราจะทำงานร่วมกับทุกคนในสโมสรเพื่อทำให้ความทะเยอทะยานนั้นเป็นจริงโดยสำหรับ ADO เดนฮาร์กนะครับจบอันดับที่ 4 ใน Easter DVC เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยที่พวกเขานะครับได้เพิ่งจะตกชั้นมาจากเอเดรูชีลีกลีกของฮอลแลนด์ลีกสูงสุด เมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเดอร์คาวนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูล คนนี้เป็นผู้ปิดทองหลังพระนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 3 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ